ใกล้ขนมจีนป้าชื่น ไลน์ แอด Lux Relax แปดแปดแปด แล้วคุณจะรัก Lux Relax Morning วันจันทร์ทองแพงขึ้นทุกวัน ไม่อยากจะคว้ามัน อยากออมออมทองชิวๆรอ ไปที่ห้างทอง โก เอ็กซ์ มีทองมากมายตรงสเปค เครดิตก็ไม่ต้องเช็ค เพราะว่าชีวิตติดช็อป
ออมทองวันนี้ที่ห้างทองโกเอ็กเปิดออม สามร้อย แถมฟรี สามร้อย ลูกค้าเปิดออมมามากกว่า หนึ่งหมื่น ราย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
จำนำดอกถูก ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เงินต้นสูง บาทละ สามหมื่นหกพัน บาท อายุตั๋วนาน ขาดส่งไม่ถึง ห้า เดือน ไม่โดนยึดทอง
ช็อปทองคำแท้น้ำหนักเต็ม ลวดลายทันสมัย มีรับประกันสินค้าทุกชิ้น คิดจะซื้อทอง ต้องที่ห้างทองโกเอ็กสาขาหน้าค่ายเสนารรงค์หาดใหญ่ และห้างทองบุรพา สาขาโลตัสหาดใหญ่
Holo Holo Social Holo Social ทักทายสายมูทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Horo Social กับ ดี เจ ก๊อตครับ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าปีหน้า ดวงของเศรษฐีจะได้แก่ราศีอะไร Horo Social วันนี้นะครับนำเสนอข้อมูลการเปิดไพ่จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ซึ่งอาจารย์มงคลเนี่ยเขามีการเปิดไพ่แล้วก็ทำนายทายดวงมาว่า ห้า ราศีต่อไปนี้จะกลายเป็นดวงเศรษฐีของปี หกแปด นะครับ ราศีแรกคือราศีมีนครับ ราศีมีนเปิดไพ่เดอะซันไพ่หนึ่งเหรียญและไพ่พระสังฆราชนะครับ ซึ่งจะมีความหมายว่าจะมีโชคดีกับความเฮงตั้งแต่ต้นปี มีชื่อเสียงโด่งดังตามมาติดๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดหรือแข่งขันอะไรก็ตาม ก็จะมีสิ่งที่ดีร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆ ก็จะได้ดีและมีความสุขที่สุดนะครับ ถือได้ว่าราศีมีนจะเป็นดวงของราศีที่ดวงดีอันดับหนึ่งในปีหน้าเลยครับ ส่วนราศีที่สองคือ ราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์เปิดได้ไพ่โลก ไพ่กงล้อสมบัติ แล้วก็ไพ่ผู้วิเศษนะฮะ ซึ่งจะมีคำทำนายว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องการงาน อสังหาริมทรัพย์ ส่งเสริมเรื่องต่างประเทศจะเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีดวงเป็นเศรษฐีด้วยนะครับสำหรับราศีสิงห์ครับ ราศีที่สามคือ ราศีมังกรครับ ราศีมังกรเปิดไพ่ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่หนึ่งดาบไฟ ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ สำหรับความหมายของไพ่ของราศีมังกรนะครับ เขาบอกว่าจะมีพรสวรรค์กับการหยิบจับการงาน การประกวด มีงานใหญ่ๆเข้ามา การเรียนจะโดดเด่นด้วยนะครับ ราศีที่สี่คือ ราศีตุล ราศีตุลเปิดได้ไพ่ถ้วยไพ่หนึ่งเหรียญและไพ่กงล้อสมบัตินะฮะ เขามีการทำนายว่าต่อให้ทำงานอยู่ในบ้านก็จะมีการขยับขยายมีโชคดีกับความรับผิดชอบตามหน้าที่การงานด้วยนะครับ และสุดท้ายคือราศีธนูครับราศีธนูได้ไพ่โลกไพ่ยมทูตแห่งความตายและไพ่ราชาเหรียญนะครับซึ่งเขาบอกว่าจะมีโอกาสเป็นเศรษฐีราศีธนูจะเหนื่อยหน่อยตั้งแต่ต้นปีนะครับแต่มีจุดเปลี่ยนแปลงต้องรับผิดชอบแบบส้มหล่นมีโอกาสรวยแบบฟ้าประทานตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะใหญ่ๆเข้ามาค้าขายก็จะร่ำรวยด้วยนะครับ ก็ยินดีด้วยกับทั้งห้าราศีนะคุณผู้ฟังทวนอีกครั้งว่าปีหน้าราศีไหนจะมาเฮงบ้างก็จะมีราศีมีนสิงห์มังกรตุลและราศีธนูนะครับย้ำเสมอว่านี่คือเรื่องราวของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับถ้าคุณผู้ฟังอยากจะแชร์ต่อหรือว่าอยากจะดู อี พี นี้ย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club หรือ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรมาให้สายมูได้ติดตามกันอีกตามฟังรายการของก๊อตได้เลยนะครับ Horo Social กับ ดี เจ ก๊อตบ่ายสามโมงครึ่งทุกวันอังคารสดๆที่นี่ที่ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club ครับ Holo Holo Social Holo Social เรื่องราวของการทำนายทายทักนะครับคุณผู้ฟังก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่มันก็อยู่บนความไม่แน่นอนเปรียบเสมือนกับเรื่องราวของ